สวัสดีครับแม่
สวัสดีจ้า
เอา เอาตรง ตรงเวลาดีมาก ตรวจความเรียบร้อย สันเกลียนครบเครื่องแหลมเนียมใส่ปิ้งมันวาว วินัยเป็นเลิศ ขอให้นักศึกษาทุกคนเอาเป็นแบบอย่าง
คนอื่นไปไหนกันหมด
ยังไม่มาครับ
จะเอาแบบไหนกันแน่เนาะ
ก็ ไว้กระจุกข้างบน
งั้นวิ่งรอบสนามปะรอเพื่อนๆ วินัย ไม่ใช่เรื่องของใครคนเดียว
คนไทยยุคใหม่
สร้างวินัยคู่สังคม